สวัสดีค่ะ ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ มาค่ะมาดูค่ะ ว่าป้าอรจะทำอะไรค่ะ โอ้ป้าอรจะทำข้าวต้มนะคะ นี่นะคะ มีอะไรมั่งเนาะข้าวต้มป้าอรนี่เนาะ อ๋อ มีถั่วแดงนะคะนี่ค่ะ ถั่วแดงเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ถั่วแดง ป้าอรไปซื้อมาจากช็อปนะคะ ป้าอรก็จะมาแช่ น้ำนะคะ จะมาแช่น้ำนะคะนี่ค่ะ นี่นะคะ แช่น้ำใส่ข้าวต้มนะคะ เป็นถั่วแดงเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ถั่วแดง นี่นะคะ นี่นะคะ ป้าอรเตรียมจะห่อข้าวต้มค่ะ ข้าวต้มก็จะเป็นข้าวเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ อุปกรณ์นี่คือข้าวเหนียวนะคะ ที่เราแช่เรียบร้อยแล้วนะคะค่ะแช่แล้วเราก็จะนึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวป้าอรจะทำให้ดูนะคะ ทีละขั้นตอนนะคะ วันนี้ให้ดูอุปกรณ์ก่อนนะคะ มีข้าวเหนียว แล้วก็มีถั่วเนาะค่ะเนาะถั่วแดง แล้วก็มีใบตองด้วยนะคะ นี่นะคะ ใบตองนะคะ ป้าอรให้เพื่อน สั่งกับเพื่อนมานี่ค่ะ ใบตอง สั่งกับเพื่อนมา เพื่อนเขาขายให้โลละ25 บาทนะคะ ป้าอรสั่งมาโลนึงนะคะ มีใบตอง แล้วก็นี่น้ำตาลนะคะ น้ำตาลทรายเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ ป้าอรจะใส่น้ำตาลทรายตัวนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็มีกล้วยค่ะ กล้วย ข้าวต้มผัดบ้านเรานะคะ ค่ะ นี่นะคะ ถั่ว อันนี้ถั่วเนาะป้าอรซื้อมา2 ถุงค่ะ เป็นข้าวต้มผัดนะคะ แล้วก็จะมีกะทิกล่องด้วยนะคะ ค่ะ กะทิกล่องด้วย แต่ป้าอรยังไม่ได้ซื้อมานะคะ เดี๋ยวป้าอรก็จะขออนุญาตไปซื้อก่อนนะคะ กะทิกล่องหนึ่งนะคะ จะใส่นะคะ กล่องประมาณ 20 กว่าบาทนี่แหละค่ะ ป้าอรไม่ได้ทำเยอะนะคะ ค่ะ จะห่อข้าวต้มวันนี้นะคะ แล้วก็จะ วันนี้วันอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ป้าอรจะห่อข้าวต้มผัดใส่ถั่วแดงนะคะ นี่นะถั่วแดงค่ะ แล้วก็ใบตองเนาะค่ะเนาะ มีอุปกรณ์นี่ค่ะ อันนี้ก็ข้าวเราแช่เรียบร้อยแล้วก็จะนึ่ง ทำให้มันสุกก่อน เดี๋ยวป้าอรจะให้ดูเป็นทีละขั้นตอนนะคะ ว่าขั้นตอนของป้าอรห่อข้าวต้มผัดจะทำยังไงนะคะ โอเคเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ ก็ยังขาดอยู่อีกอย่างหนึ่งคือกะทินะคะ กะทิกล่อง เดี๋ยวป้าอรขออนุญาตไปซื้อก่อนนะคะ นี่น้ำตาลทรายแดงนะคะ แล้วก็ถั่วนี่นะคะ ก็มีแค่นี้แหละค่ะ อุปกรณ์ของป้าอรนะคะ ป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ที่จะทำข้าวต้มผัดนะคะ วันนี้นะคะ วันอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ พรุ่งนี้ป้าอรก็จะไปแจกเพื่อนอยู่ที่โรงงานกินนะคะ ค่ะ เอาไปแจกนะคะ ค่ะ คล้ายๆกับว่าห่อแล้วก็ไปแบ่งให้เพื่อนกินนะคะ ค่ะ นี่นะคะ ดูนะคะ ดูป้าอร ติดตามป้าอรนะคะ ขั้นตอนการห่อข้าวต้มผัดจะเป็นยังไงนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ช่องป้าอรพี่สาวลุงพล กดติดตามให้ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีนะคะ